ไม่ถ่ายคลิปแล้วระวัง
ก็กล่าวสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เกมเนี้ยนะฮะ Sijly little เออไม่ต้องพูดก็ได้เกมเนี้ยไอเกมหนีป่าลิดดูนะฮะแล้วก็ไม่ได้เล่นมานานสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะซึ่งเกมนะไม่ทางที่เราจะไม่รอช้า แล้วก็กดเล่นไปเลย
เอา
สวัสดี
ปาลินดู
สวัสดี
นี่นะ
ใช่
ก็ไปละ ไปจ้าละ
มา
โอ้
ไม่เห็นตังกูว่าตัง
โอ๊ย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 
กูแล้ว มันพัฒนาไปขนาดไหนตรงเนี้ย
เพิ่ม
เห็นไหมตรงเนี้ย พัฒนาไปขนาดไหน
โอ๊ยอีป่าลินดูมาแล้วมีคนมาดันหนู
ไอ้เหี้ยอะ
แล้วใครมาปิดไว้
ฮัลโหล เอ้ย
พี่ยาเอ้ย
มาดิมาดิอ้า
กล้องหนูไม่ค่อยดีอ่ะ มันแบบ สัญญาณไม่ค่อยดี เดี๋ยวก่อนหนูตายแล้วเกิดใหม่ก่อนนะรอแป๊บนึงเอ้ยจะลาออกถูกทีไม่ได้ลาออก
ต้นน้ำเดี๋ยวพี่ขอไปซื้อของแป๊บ
เดี๋ยว ตายแล้วเกิดใหม่ก่อน
พี่ขอไปซื้อของแป๊บ
โอเค
ของสำคัญที่มัน
อี
มีอะไรก็ได้อะตายตามใจชอบอะ
หนู
กูตายหนึ่งแล้ว
แต่ ไม่หนูแค่ตายเฉยก็ได้
เฮ้ยพี่ขอเอาตังค์หน่อยนะ ตรงนี้น่าจะมีไหมอุ้ย มีตังค์
ก็เธอจะตายใหม่แล้ว ตายอีกรอบหนึ่งนะเธอตายอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยมี$1เองไม่1 บาทเอง
น้อยอะราคาน้อยมาก ทุกคนก็ขอยังไม่เล่นนะ
กูซื้ อไปเลย
ไม่ต้องแล้วหนูเล่นต่อเหอะ เพราะว่ากล้องหนูดีขึ้นแล้ว
จริงดิ
จริง ตอนตายแล้วเกิดใหม่กล้องดีแป๊บเลย
เฮ้ยเสียงมันโคตรโคตรดังดังดังตอกแตกแตกมากอ่ะ
ดีอีป่าลินดูไม่มา
ดูอุปกรณ์ที่กูมี อันนั้นกูเพิ่งซื้อมา โอ้ยแล้วมันจะฟ้าผ่าไปขนาดไหนเนี่ย
จะฟ้าผ่าขนาดนั้นเลยหรือไงก็เห็นแวบนะ
อุ้ย เออ จริงดิวับวับอ่ะ
แวบแวบอ่ะกลับมาที่เดิมเลย นี่ไง ทุกคน
ไอ้เหี้ยมันจะล็อกประตูทำเหี้ย
รีบเข้ามาแล้วเดี๋ยวเผื่อปาลินดูมาทุกคนปิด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 
เออ
ปิดแล้ว
เฮ้ย เพลง ฟังดิ
เหมือนเพลงเมาเลย
ที่เราเคยดูใช่ปะแล้วก็สถานที่น้ำ
โอ้ฟ้ามา
เดี๋ยวตอนเอ้ย
อ้าวแล้วใครมาปิดเนี่ย
ฟังก่อนต้นน้ำ
อะไรกันหน้ากระจก
เดี๋ยวพอท้ายคลิปอะ
ทำอะไร
เราจะมาดู Google Map กันก่อนที่เราจะลาใช่ปะ
ใช่ใช่ โอ้
เฮ้ยเสียงฟ้าผ่า
อีกแล้วอ่ะไปเล่นก่อน
เลย อะไรเนี่ย
โอ๊ยกลัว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 
อะไรอีป่าเล่นดู เฮ้ยมีคนชื่อว่าแซมมี่ มีคนชื่อว่าแซมมี่ในเอากอไม่ใช่กอการเล่นดิ โอ้ ไม่ดังหรอ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปทางออกนะ
โอ๊ย กูเห็นป่าลิงดูมันเดินแวบๆอยู่ชั้นบน
ต้นน้ำเคเห็นพี่เดินเข้าไปรูแดงแล้วหรือยัง ต้นน้ำก็ตามไปดิมันจะอยู่ข้างบนอ่ะแล้วมันก็จะมีที่ลง
ถูกตามไปหน่อยได้ไหมล่ะ หนูกลัวเข้าใจปะ ป่าลิงดู
เดี๋ยวกูค่อยพามึงไปเดี๋ยวรอนะ
หันไปข้างหลังนี้ป่าลิงดูมาละ
หรือไม่มึงก็ใช้วิธีการโกงเลยหรือว่ามึงจะแบบรับไปที่อื่นก็ได้
กูจะแวบไปไหน
มันหายไปไหนวะมันหายไปไหนของ
เฮ้ย ป่าลิงดูมันอยู่ไหน
มันหายไปไหนของมันวะนั่นไงกูเจอแล้ว มันหายไปไหนของมันกูก็ว่ามันอยู่ไหนนี่ไงกูเจอมันแล้ว
กูขอ
ลายยังคุยกันเลย อุ้ยมันจะช้าอยู่แล้วนะ
หันมาข้างหลังนี้ป่าลิงดูมาหรือเปล่า
เย้ นี่ไงกูว่าแล้วมันต้องมีทางออก เดี๋ยวกูขอไปเลย
เออเดี๋ยวหนูวาร์ปไปดีกว่าวาร์ปง่ายด้วย
ตาย ตอนนั้นจะตายใช่ปะ
ใช่วาร์ปง่าย
แล้วก็โผล่ไปตรงนี้อะดิ กดที่มันเป็นสีเขียวอะใช่ปะ
ไหนวะ
หรือว่ามันตัดออกไปวะ
เอาหนูเผลอตกไปนั่น หนูก็ตายสองรอบ
แล้ว ค่อยๆตายแล้วกันนะ ตัดฉากไปแป๊บหนึ่งนะฮะ
ไม่มีใครตามหนูมาเลย
และนี่นะคะก็คือไอเทมที่ผมได้มา แล้ววันนี้เราก็จะมากินแอปเปิ้ล
อ้าวมันเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวถือไฟก่อน
มันจะมาแฉอะไรฮะ
อะไรต้นน้ำเปิดไฟฉายดิเปิดก็ลูกเวทแล้วมันไม่มี
ต้นนะต้องเพิ่มกราฟิกหน่อยนะ ต้องเพิ่มนะ มันเพิ่มได้
พลังมัน
ขอมานี่
เฮ้ย
ดอกอะไร เฮ้ยดอกอะไรอะไม่เก็บแล้ววะไม่ได้เหี้ย กินแอปเปิ้ลว่ะ
พาเดินไปแถวนี้ โอ้ ว้าวของหลังไปดู
แป๊บพี่ขอแบบ
ถ้าไม่ได้เด็กก็
ตัดฉากไปอีกแล้วนะฮะ
โอเคได้แล้ว ไปเลยตรงนี้มาเลย
เราก็จะพาทุกคนไปดูแบบไอ้ตรงนั้นนะที่มันจะเป็นแบบไอ้ต้นไม้อยู่บนภูเขาอะเราสามารถไปเก็บดอกไม้ได้นะแต่ไม่รู้ว่าทำไมน้องกูปีนไปเอาดอกไม้ไม่ได้วะ
หนูเริ่มเห็นแล้วนี่เป็นรูอ่ะ
จริงดิ ขาวๆอะ
เริ่มใกล้แล้ว
ไฟดับช่างมันครับใช่ปะ
มาแล้วเข้ามาแล้ว
เดสเฮ้ย กดสกิปเลย โอ้ยกูอยู่ที่ไหนวะกูเพิ่งหลับเอง ต้นน้ำเดี๋ยวพี่ตามไป
รออยู่
ต้นน้ำเดินไปที่มันมีแบบไอ้ตรงนี้เดี๋ยวพี่พาไปแต่แป๊บพี่ขอทำงานว่างแป๊บ
ก็อยู่ที่นี่กันนะจะได้ไม่ต้องไปห้างที่เกียจ
เออ
เปิดเสียงกันเลย
เอ้า มึงมองเห็นพี่เหรอ
กล้องเหรอ นี่ก็ปั่นน้ำเครื่องเนี่ย
เออไอ้เหี้ย
ยังอยู่นี่อยู่นี่เนี่ย รอ ทุกคนเดี๋ยวหนูเล่นโทรศัพท์ก่อนนะเดี๋ยวหนูเล่นโทรศัพท์ก่อน
ทำไมหน้าจอไม่เหมือน Windows สมมติวะ
ตอนนั้นเล่นโทรศัพท์รอทุกคน เล่นโทรศัพท์ ทุกคนไม่มีโทรศัพท์หนูเล่นโทรศัพท์อยู่
จริงดิ
นี่ไอโฟนเนี่ย ลูกจ้าไม่เล่นโทรศัพท์หรอ ไม่เป็นภูเขาก็มีนี่หว่า ต้องอยากขึ้นไปอ่ะ
ขอ reset ก่อน โอเคค่ะตอนนี้น้องก็ลาออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ซึ่งน้องกูเบื่อใช่ไหม
เบื่อโอ้ my god คือในเกมเราจะมีแต่หลั่นๆนะ
เราก็จะมา เล่นกันต่อ
ไม่ได้เล่นนะเพราะว่าอยากเล่นหนังของใครเล่นมากกว่า
บูคาเว่นนี่มันเป็นแบบกวนส้นตีนด้วย
เล่นพ่อ ถ้า ตัวนี้ตัวอะไร
ตัวอะไรสักอย่างเดี๋ยวกูจะปัก
คิดว่าตัวอะไรเขียน คิดว่ามีตัวอะไรบ้าง
เอ้ยไม่โดน
พี่คิดว่ามีตัวอะไรบ้างเขียนให้หน่อย คิดว่ามีตัวอะไรบ้างเขียน อ่ะให้ทาย คิดว่ามีตัวอะไรบ้างมาเฉลย
โอ้ ทำไมว่ากูมีพลังพิเศษอะไร
ไม่พี่ดู
มึงไม่ต้องมาเรียนเถอะกูจะเรียนวิชากูจะเรียนวิ ตังค์ไม่โคตรฟรี ตรงนี้ก็มีอีก มีบ้าน เก็บไปเลยเอาไม่มี
โอ้ดาราออก อุ้ยเจ็บอู้
เฮ้ยได้เราถอดเสื้อเหรอเมื่อกี้
ใช่แต่มันไม่มีอะไรหรอก
ไม่ โป๊ะ ไอ้นี่เราขอโทษนะคะที่พูดแบบนี้
โอ้ยได้แต่ก็ใจเย็นกับเด็กเก่งกว่าเด็กนะ เออ โอ้ยทุกคน อายคนมากเลยพี่อ่ะพี่ดู ขนลุกหนัง ประมาณนี้
เออวันนี้เราก็จะมาแกล้ง ป่าลิดูกัน
แกล้งป่าลินดูว่า จะแกล้งป่าลินดูว่าอะไร
กินกล้วยก่อนเลย
เราจะแกล้งป่าลินดู
ไป แล้วป่าลิดูมาดิมีเปลือกกล้วยให้ป่าลิดูมันลื่นใช่ปะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ได้เลย <laughs> สมน้ำหน้า ไอ้เหี้ย ต้นน้ำมาดูดิเดี๋ยวพี่จะให้มันลื่น สมโอ้ย
โอ้ฉันนอนอย่างนี้ได้ปะเนี่ย อย่างเงี้ย
ได้แต่แมงคนซิกมา
อะไรก็บิวได้เนี่ย
เฮ้ย99คืนนี่ว่ากวาง99คืน ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องนะฮะ
พี่ฟูขออัปเดตหน่อย
เออจริงดิ อันนี้ผมไม่เกี่ยวเรื่องโกไม่ใช่โกการ์เด้นดิ บูคาเว่นนะครับเพราะเกมเนี้ยมันมีแต่
เฮ้ยมีหน้าด้วยเว้ยขอดูอัปเดตที่เชนเนล่านะถ้าใครไม่รู้อยากให้ดูว่าเป็นไงเปิดไง
No ต้นไม้มันก็อยู่ดีเหี้ย
ได้อุ้ยดอกไม่น่าไปอยู่เลย
เฮ้ยนี่มันรูปวาดกินเวียมโน
ไม่น่ามาอยู่บ้านหลังนี้เลยอ่ะโอ้ยเย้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  บ้านเรา
ตังกูก็เยอะๆสินะ
เธอยังบอกว่าพี่ไม่มี
MMM ไม่ใช่ AMC หรือเปล่าวะ ไอเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดหน้าเลยนะแต่ผมก็เปิดหน้าให้แล้วนะฮะทุกคน คือเกม Brookhaven นี่มันเป็นเกมกวนส้นตีนสำหรับกูมากที่สุด
แล้วคุณเคยเล่นยังไง
เคยเล่นแต่พอพี่เล่นแล้วโหแม่งโคตร กวนตีนประสาทกูอ่ะ พี่ก็เลยไม่เล่นอีกต่อไป พี่ก็เลยหันมาเล่นเกม Roblox แทนไม่ใช่ Roblox ปกติแทน เฮ้ยมันมีตังค์อีกแล้วเฮีย ฮะ ขอโทษ โอ้ยไม่มีตังค์อีกแล้วไปหาใหม่ดีกว่า เอาไงดีเนาะเอ้ยเฮ้ยทำไมมันมืดวะ โอเค มากด การมากด อุ้ยมีแต่โคตรเต็ม โอ้ ขอไม่เอาจริงอะเฮ้ย กูมีดอกไม้แล้วก็ไม่รู้กูเพิ่งเอามา
เรียกก่อนเลย
ต้นน้ำไปเล่นมาหมุนกันปะ
ม้าหมุน
เออ ในเกมเนี้ย
ไม่เอา
สนุกจะตายโอเคถ้างั้นเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับเลยก็จะทำต่อ ตรงนี้ใช่ป่ะที่น้องเจออะที่เราดูใช่ป่ะ
หน้าประตูอะ จำได้ปะ
จำได้ ไอ้เหี้ยป่าลินดู
ว้าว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 
เว้ย
ยิงใครยิงใคร
แล้วทำไมตรงนี้มันปิดตายวะ กูก็ว่าทำไมมาไม่ให้กูไปดูโรงภาพยนตร์เลย ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้มันจะเป็นแบบ อ้าวแล้วตอนรีเซ็ต เอาไอ้กด เรียกกัน ไฟดับ
ก็เป็นอันนี้
โอ้ บรรยากาศมันโคตรดี เปิด โอ้ yes นั่นแหละ เดี๋ยวทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูห้องลับนะว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ขี้เกียจไปหาแล้วอะ EP 2ได้ปะ ถ้าได้ก็ได้นะ อีก ตุจีนหรือไงนะ กูว่าแล้วต้องมีคนแย่ง แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล เครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ โคล่าไร้สาระ3ใบลังสินค้า3จำกัดชนิดบลูความเร็ว ช่วยให้คุณเพิ่มความเร็วเล็กน้อยเป็นเวลา3นาที เหมาะสำหรับ รีฟีหรือการจะหลบหนี จากยักษ์ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย